เอาละครับ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือรายการบากาเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ultraman All Star Chronicle Stage เอ่อที่ สิบหก แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่กับบอสตัวใหม่นะฮะ ไม่ใช่ตัวใหม่อะไรหรอก เป็นตัวออกจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับ ชื่อว่าไทแรนมีความสามารถก็คือรวมมีก็คือเกิดจากส่วนผสมของสัตว์ประหลาดที่เป็นแบบคู่ปรับคู่ปรับของรุ่นอุลตร้าแมนรุ่นเก่าๆมานะครับ ก็คือเจ้าสัตว์ประหลาดเบก็ก็คือจะมีหลายตัวเลยครับ ส่วนมือจะเป็นของตัวชื่ออะไรไม่รู้ จะมาจากซีรีส์อุลตร้าแมนเอสนะครับ เป็นตัวที่ร้ายกาจ เพราะว่ามันรวม เพราะว่ามันรวมพลังรวมมันเก่งมากๆครับ เอาง่ายๆคือแม่งเก่ง และอุลตร้าแมนเอ็กตี้ก็แม่งเสียตั้งสิบเนี่ย เยอะเกิน ข้างหน้าก็จะมีไทแลนด์อยู่ตัวเดียวครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็จะมีเมบิอุสอยู่ตรงนั้นนี่แหละปัญหา leader เราอยู่ไปอยู่ตรงนั้นอีก แล้วต้องส่งพวกกองกำลังพวกนี้ แล้วก็ส่งพวกนี้ไปให้เร็วที่สุดนะครับ แป๊บนึง โอเค ไม่มีทางอะไรตรงนี้ ดูดิไทแลนด์เลือดเท่าไหร่ หมื่นสี่ไทแลนด์พลังโจมตีสูงเลย เริ่มมาเปิดกับเมบิอุสแล้วเหรอวะ โอ้ตีหนึ่งสองสามสี่ด้วย เมบิอุสหมื่นด้วย มาเจ้าจอร์ดกล้วยปิ้งกระแดก ไม่รู้อะคอสมอสมีไปแล้วเนี่ย เมบิอุสก็หมื่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวคอสมอสรักษาให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเอาไป ไม่ชี้ชะตาขาดเลย อุ้ยตีตีน้อยว่ะไอ้เหี้ย ได้น้อยยังวะ ไม่รู้อ่ะไดน่าเดินไปหาแล้วอ่ะ กำลังไปถึงนะ ทางตันนี่ว่ะ อย่าบอกนะว่าต้องบวกกับมันจริงๆ เดินต้องเดินอ้อมอย่างเดียวว่ะ คอนมอสยิงก็ได้นิดเดียวเอาไงดี คอนมอสบังไว้ก่อน เดี๋ยวไดน่าเดินเดินไอ้นี่ก่อน เฮ้ยรอไอ้นี่ดีกว่ารอคัลเลอร์ไทเมอร์ดีกว่า Ultraman ไปเก็บไอ้นั่นดีกว่าโอเค นี่แหละเข้าไปเลยครับสองพัน สองสองสามศูนย์เลยครับ อย่างแหลมครับ ไม่รู้ครับเมบิอุส เมบิอุสจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ เรื่องนี้อุลตร้าแมนก็จะไม่ยุ่งนะครับ Color Timer ก็พริบแล้วเร็วจังเลยวะ ความจริงจะยัดไปรวดเดียวเลยก็ได้นะฮะตายอยู่แล้ว ชนะอยู่แล้วฮะแบบเนี้ย แต่ว่า เพื่อความปลอดภัยนะ จะจะค่อยๆยัดมันนะฮะ มันหนีเราไปแล้วครับ ไดนาเดินมาทางนี้ มึงไม่ต้องไปดักเก็บเลยนะ มึง โอเค ไดนาไปเก็บ Color Timer โอเค เอ็ด เอาไงเอ็ด ยิงไม่ถึงอีกเอ็ด โอเคจบ อุลตร้าแมนครับ มึงรีบเดินอ้อมมาเลยครับ เมบิอุสเดินมานี่ เพิ่ม buff ป้องกันให้ ไม่ใช่เพิ่ม buff โจมตีให้คอสมอส ทีนี้เหลือแค่ไทยแลนด์แล้ว อุ้ย อู้ ไอ้แช่แข็งเหรอ แรงยังวะ คอสมอสจะดองแล้ว ว้าวว้าวได้นะ เรื่องนี้ไดน่าจะไม่ยุ่งนะครับ คอสมอสก็ขอไม่เกี่ยง ไม่รู้ครับ คอสมอสช่วยตัวเองกัน เอ็ดก็จะไม่ยุ่งนะครับ บึ้ม โอเค อุลตร้าแมนครับ รีบเดินไปไปสมทบเลยครับ อีเมบิอุสครับ มึงเดินนำมาเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใช้ buff ป้องกันใส่ตัวเองด้วยครับ ไอ้ไดนามึงอะตัวการรีบไปเลยครับ มึงเดิน มึงอะเดินทางตันเอง นานคิดถูกที่ใช้ buff ป้องกันใส่เมบิ โอเค คอสมอสก็อยู่แบบนั้นไป เอ็ดด้วย อุลตร้าแมนอีก ไดนาอีกตัว ต่อยแม่งเลย โอเค อุ้ย อุ้ย โอ้โห มีต่อยเสย ต่อยเข้านิดเดียวเอง อุ้ยมึน เมบิอุสมึนครับ คาร์เลอร์ทัมเมอร์กับพีพิกแล้ว เฮ้ย เอ็ดไปไม่ถึงแน่เลย งั้นเอ็ดไปฮิลเมบิอุสก่อน สองห้าห้าศูนย์ด้วยนะมึง คอสมอสถึง โอเค ฮิลคนอื่นได้ไหม คนเดียวอีก เห็นแก่ตัวคอสมอส อุลตร้าสแลนไม่ถึง ลำแสงสเปกเซียมถึงครับ อุลตร้าแมนครับ ปล่อยปิดเลยครับ ปิด โอเคครับ ชนะครับ เลือดเยอะอย่าคิดว่าจะเก่งนะฮะ เกรดอะไรดูกัน โอ้ อะไรวะ แม่งได้แค่เกรด A เฮ้ย คอสมอสเพิ่มเป็นเกรด C แล้วครับแม่ ตอนนี้สามารถ heal แบบ M heal แบบ medium ได้นะครับ เอชก็เป็น B แล้วนะครับ โอ้ย ตามกันเร็วจริงๆ โอเค